หนังสั้นเรื่อง พลเมืองดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงหนังสั้นเรื่อง พลเมืองดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ขอบคุณค่ะ ไปกันเลย
กาลครั้งหนึ่งมีพลเมืองดีกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ แต่ก็มีคนไม่ดีได้เผาขยะ และพลเมืองดีก็รีบเอาน้ำไปรด
ไปออกไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่า
ชาวบ้านจึงออกไปสูดอากาศข้างนอก
เฮ้ย อากาศดีจัง เข้าบ้านแล้ว
พอชาวบ้านได้สูดอากาศข้างนอกทำให้ชาวบ้านป่วย
คุณหมอขออนุญาตค่ะ
คุณหมอเชิญค่ะ เนี่ยค่ะคือลูกฉันไอมาทุกวันเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรมาค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ แค่ลูกคุณรับมลพิษจากควันค่ะ นี่ค่ะ คุณหมอเอายามาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หายเร็วๆนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะลูก ทำอะไรหนูลูกป้าขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้ป้าจะไม่ทำอีกแล้วนะ
ค่ะป้า
ป้าไปแล้วนะ ขอโทษ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ข้อคิด คนเราควรนึกถึงสุขภาพของผู้อื่น ไม่ใช่เห็นว่าเราไม่เป็นอะไรขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ